สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะ โอเค ทักทายจีนก่อนน้องฟ้าพักก่อนนะ ทักทายค่ะตรง你好老师โอเค你好เด็กๆค่ะอ่า你好น้องฟ้าโอเคนะคะอ่าอาทิตย์แล้วนะคะ老师สอนอ่าจื้อชื่อชื่อไปแล้วใช่ไหม แล้วก็แล้วก็เปิดวิดีโอวัฒนธรรมให้เด็กดูไปแล้ว แล้ววันนี้นะคะมาทบทวนสระพยัญชนะก่อน โอเค แล้วก็เรียนเรื่องใหม่นะ เห็นยัง เห็นแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะ อีกทีหนึ่งนะ อ่ะ โอเค อันนี้พยัญชนะคือบัว บัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี จี ชี ชี ซี ซี ซีก็ได้ ซี ซี จือ จือ 吃吃诗诗日日 z z ซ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 โอเคร้องเพลงคือบัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอเนอเลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จื้อ 吃诗日 z ซ ซ จื้อ 吃诗日 z ซ ซโอเคอ่ะต่อไปเหลือสองตัวละอ่ะตัวสุดท้ายตัวสองอันนี้ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเหลือสองตัวโอเคเอาวันนี้ก็เรียนสองตัวนี้นะโอเคแค่สองตัวค่ะอืมเห็นไหมอ่ะตัวนี้คือตัว y ตัว y ภาษาอังกฤษนะแต่ภาษาจีนไม่ใช่นะภาษาจีนพูดว่า e ภาษาจีนพยัญชนะตัวนี้ว่า e e e โอเคไหม e นะคะ e e ตรงกลางสระเป็นสระ r e r ยา e r ยาพูด e ก่อน e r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  ยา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 อ่ะถ้าจำไม่ได้ก็พูด e e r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  ยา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 อืมเสียงสอง e r หยา อีอาหยา อีอา หยัด อีอา หยัด หยัด อีอา ย่า อีอา ย่า ยา หยา หยา ย่า เฮยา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 ย่าแล้วเสียงที่หนึ่ง อี อา ยาแปลว่าอะไร小鸭小鸡小鸭小猫ยาแปลว่าอะไรอะ ยาแปลว่าเป็ดค่ะอืมเป็ดกินยาเป็ดก็อ่านว่า ยา ยา ยาอ่าถ้าพูดตัวเล็กพูดเป็นน่ารักนะลูกลูกเป็ดพูดว่า小鸭小鸭小แปลว่าเล็ก小鸭小鸭鸭แปลว่าเป็ดนะยาอีอีอีอาอาอาอีอา ยาอีอา ยายานะคะ โอเค ต่อไปคือ ตัวนี้นะ อ่าตัวนี้ภาษาอังกฤษว่า W ใช่ไหม W แต่ว่าภาษาจีนพูดว่า U U ก็เหมือนเสียงรถไฟอ่ะเหมือนเสียงรถไฟขับขับรถไฟด้วย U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  โอเคตรงกลางเป็นสระอา U R วา อา U ก็ U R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  U วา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 อู อา วาเสียงสอง อู อา หวา อู อา หวา อู อาหวา อู อา วะ อู อา วะ อู อา ว่า อู อา ว่าวา หวา หวา ว่าโอเค วาแปลว่า กบ วานะคะวา วาอูอาเห็นไหมข้างบนนี้สระเพราะฉะนั้นอูกับสระอาอูอา วา อูอา วาโอเคทบทวนอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้บอกว่าตัว y ภาษาจีนว่าอะไรอะ e ใช่ไหมโอเคจำได้ไหมจำได้โอเค e e r ยา e r ยาอ่ะยาแปลว่าอะไรอ่ะ ยาแปลว่าเป็ดใช่ไหมยาแปลว่าเป็ดเฉียวยาแปลว่าลูกเป็ดอืมเฉียวยา อ่ะตัวนี้คืออะไรอ่ะ ตัว อู อู อูกับสระอาอูอาวา อูอาวา วาแปลว่าอะไรอะ วาแปลว่ากบ วานะคะวา โอเค ตอนนี้จำได้ไหมอ่ะเมื่อกี้ดูเรียนไปแล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะ e ตัวนี้คือ u e u e u อ่ะร้องเพลงเป็น e u e u e u e โอเคไหม อ่ะโอเคนะคะอ่ะตอนนี้เรียนหมดแล้วนะคะเรียนจบแล้วนะคะพยัญชนะจบแล้วอ่ะโอเคมาร้องเพลงกับเราชื่อ อ่ะตอนนี้จบแล้วนะคะอืมน้องฟ้าด้วย ปัว ผัว มัว ฟัว เตอ เทอเนอเลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จื้อ 吃 诗 日 z 斯 斯 知 吃 诗 日 z 斯 斯 一 五 一 五 一 五 一 ลา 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 ลาโอเคไหมอ่าวันนี้เรียนตัว e กับตัว u นะคะอ่า e u e u e u e r ยา u r วา อ่ะโอเคค่ะอ่ะมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะหมดแล้วค่ะอืม อ่ะ อืมตัว e นะคะตัว e เขียนเป็นยังไงอะภาษาอังกฤษตัว y ใช่ไหมอ่ะตัว y ก็ภาษาจีนพูดว่าตัว e นะ e e e y ก็พูดว่า e นะ e e กับสระ r e r ยา e r ยายาแปลว่า เป็ด ยาแปลว่า เป็ดอืมโอเค อ่ะแล้วตัวที่สองคือ u u คือ W ใช่ไหม W W อ่ะ W U U กับสระอา U R วา U R วา โอเควาแปลว่า กบ U R วา U R วาสองตัว E U อ่ะร้องเพลงเป็นอะไร E U E U E U E โอเค E U E U E U E อ่ะน้องฟ้ามาร้องเพลงด้วยน้องฟ้า E E U E U E U E โอเคอ่ะ E U E U E U E นะ E กับสระอูอ่ะพ E พยัญชนะ E กับพยัญชนะ U นะ E U E U โอเควันนี้เรียนแค่สองตัวนะคะอ่ะเป็นพยัญชนะ E กับพยัญชนะ U โอเคอ่ะหมดเวลาค่ะ ตรงน้องฟ้าพักก่อน 谢谢老师老师再见โอเคอ่า再见เด็กๆค่ะ再见老师再见น้องฟ้าบ๊ายบาย。